อ่ะ แล้วก็ตัดออก
โอ้โหหน้าฉ่ำไม่ไหวอีสัตว์ อืม มึงมันติดคนข้างหลังอะ
แต่ทำไมกล้องมันดำดำ ไหนดูหน่อย แบบดูเต็มๆเลย โอเค วันนี้นะคะก็มีการบ้านด้วยนะคะ ก็ จะต้องส่งงานนะคะวันนี้ ยกคลาสโอเคค่ะเชิญ แล้วต่อแล้วเน็ตมอต่อ วันนี้นะคะก็เป็นหนึ่งวันของเรานะคะ ก็คือวันนี้เราก็จะมี present กันเนาะเป็นงานกลุ่มเนาะ แกว่าเราจะรอดปะ
รอดแน่นอนเต็ม10ไหมคะ
อืมโอเคเนาะเพราะเราตั้งใจทำกันมากเลยเนาะ ถ่ายอะไรอ่ะ อย่าถ่าย อย่าแอบถ่าย ยังไม่หยุดอีก คารอนะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มนี้นะคะ นี่คือจักรยานจากแบรนด์หลุยส์วิตตองนะคะ ซึ่งจักรยานนี้มีคอนเซ็ปต์ว่าปั่นและจะผอม โดยทางแบรนด์นะคะเคลมมาเลยนะคะว่าผู้ที่เป็นลูกค้าของทางแบรนด์เนี่ยปั่นแล้วต้องผอมแน่นอน โดยราคาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบาะกันเลยค่ะ คือเป็นเบาะที่นุ่มที่สุดในโลกนะคะ เพราะมันทำจากขนเป็ดที่ทางแบรนด์เนี่ยเลี้ยงเป็ดเอาไว้ในคอกของหลุยส์วิตตอง ซึ่งมันก็คือเป็ดของหลุยส์วิตตองที่มีเชื้อสายเลือดหลุยส์วิตตองเรียกปะไม่ใช่เป็ดธรรมดา เพราะฉะนั้นขนมันจะต้องนุ่มมากๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาหยิบหนังสือไปอ่านกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีสอบเนาะ อ่ะจับหนึ่งกิจไปเล่มหนึ่ง
ละลาหน่อยค่ะละลาหน่อยค่ะ
เดี๋ยว
เออ นี่แหละ
ชอบเล่มนี้มากเลย หนักไปแล้วไปอีดอก
ทางนู้นทางนู้น
เล่มไหนดี คือต้องบอกก่อนว่าเล่มเนี้ยเราชอบมาก เพราะแบบ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วก็คือแบบ It's very bad story ดีมากทุกคน เห็นปะเขาก็คือจะแบบ คือเป็นหลักสูตรที่ดีมาก อันนี้โซโลมอลนะคะทุกคน
เยอรมัน ที่กระบี่อะไรนะ
เออ ใช่ปะ แต่อาจารย์ทำให้ออกสอบเนาะ เพราะเรายังไม่ได้เรียน กำลังกลับนะคะทุกคน ตอนนี้เลิกเรียนแล้ว เดี๋ยวเราว่าจะไปหาอะไรกินเนาะ คือถ้าตัดจบไปก็ไม่ต้องงงเนาะ โอเค ไปหาอะไรกินกัน
แล้วนี่ ฮะ ชนะไปแล้วมั้ง เออ
ทุกอย่างมันก็พูดออกมาในคลิปนะ
กูไม่ต้องการมงค่ะ
อีดอก
กูต้องการตำนานเนอะ
ใจเย็นๆนะคะทุกคน
กูขำได้ไหม กูงง เอออยากว่านางโต๊ะใหญ่ นนท์ วิ่งคนแรกเลย
ผมไม่ถืออะไรนะกูถืออาทิตย์หน้าเขาบอกว่าจะมีงาน อุ้ย
คือกูไม่เข้าใจทำไม
ยาว
งั้นวันนี้นะคะ เราก็ขอปิดคลิปก่อนนะทุกคน เพราะว่าแบบ เลิกเรียนเราเนาะเราก็นั่งเล่นกันบ๊ายบายบ๊ายบายปิดคลิปแบบงงๆอ่ะ
เฮ้ยถ่ายทำไม
อ่ะบ๊ายบาย
ไอเล็กบอกให้คิว